สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมโครงการนะครับโครงการที่เราจะเปิดเร็วๆนี้นะครับวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับก็จะเป็นบ้านสวนคลอง14นะครับก็เรามาจากมุ่งหน้าจากกรุงเทพนะครับมุ่งหน้าไปนครนายกนะครับเส้นนี้นะครับถนน 305 รังสิตนครนายกนะครับก็อยู่กม 35 นะครับมีหลักกิโลเมตรที่ 35 นะครับก็ที่ดินของเรานะครับนี่ครับมีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้านะครับเป็นร้านกาแฟขนาดใหญ่นะครับบิตเตอร์สวีทนะครับที่ดินของเรานะครับก็อยู่ข้างๆร้านกาแฟนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเชิญมาชมกันครับนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเหมาะที่จะจัดเลี้ยงหรือว่าจัดสัมมนานะครับพบปะสังสรรค์กันนะครับระหว่างเพื่อนฝูงหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายได้นะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะมากนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าไปที่ดินของเรานะครับที่ดินบ้านสวนคลอง14นะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายอยู่นะครับป้ายโครงการบ้านสวนคลอง14นะครับก็เข้าจากถนน305รังสิตนครนายกเข้าไปประมาณสัก2กิโลนะครับก็เป็นถนนนะครับถนนที่มีความร่มรื่นนะครับมีต้นสนนะครับไฟฟ้าก็อยู่ตลอดแนวเส้นทางนะครับนี่ครับก็ร้านกาแฟอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้าเยี่ยมชมได้นะครับ ขอเป็นอาทิตย์หน้านะครับประมาณวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับตอนนี้นะครับเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่เพื่อเร่งให้ทันกับ ในวันที่เราจะเปิดขายวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับก็สอบถามเส้นทางสอบถามราคาสอบถามเงื่อนไขที่คุณสามารถได้นะครับ 0878079350 นะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันครับเชิญชมครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับในโซนนี้นะครับโซนแรกที่เราเข้ามานะครับก็จะเจอโซนนี้โซนแรกนะครับโซนนี้นะครับจะเป็นเฟส2ของเราที่เราจะเปิดนะครับส่วนเฟสแรกของเราจะอยู่ด้านในนะครับครับด้านในก็จะเป็น AB ที่เราจะเปิดขายก่อนในวันที่ 29 นะครับจะเป็นเฟสแรกนะครับก็ถนนนะครับถนนในโซนนะครับโซน AB ก็จะมีถนนเข้าด้านในตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับก็ถนนก็กว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ ก็ด้านในฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ 4 แปลงนะครับแล้วก็ที่ติดกับวงเวียนก็จะมีอีก 3 แปลงนะครับ แปลงด้านในนะครับแปลงด้านในที่เราจะเปิดขายก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทต่อตารางวานะครับสดผ่อนทุกเงื่อนไขนะครับสดก็นัดโอนโฉนดได้นะครับหรือว่าท่านต้องการผ่อนนะครับกติกานะครับกติกาเงื่อนไข ซื้อผ่อนนะครับก็วางดาว 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทแล้วก็ทำสัญญาผ่อนกับทางโครงการของเราได้นะครับผ่อน3 ปี 5 ปีได้ผ่อนขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 1% ของยอดจัดนะครับก็ อยากปิดไวก็ปิดได้นะครับ2 ปี 3 ปีอยากปิดก็ ปิดได้เลยนะครับรับโฉนดนะครับก็สนใจนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเงื่อนไขสอบถามราคาที่คุณสามารถได้ 0878079350 นะครับแล้วก็ฝากติดตามทางเพจนะครับที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับเพื่อไม่พลาดกับที่ดินที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เปิดใหม่เปิดผ่อนได้ผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ